สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมข้าวปาดกันนะคะ ขนมข้าวปาดนะคะ คือขนมที่ทำมาจากข้าวโพดค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีข้าวโพดนะคะจำนวน 500 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ 40 กรัม น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อีก 40 กรัมค่ะ เกลือป่นนะคะ เราจะใช้อยู่ที่เศษ1ส่วน2ช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำกะทินะคะเพื่อนๆ อีก 150 กรัมค่ะ น้ำเปล่านะคะจำนวน 300 กรัม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำของเรากันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำข้าวโพดนะคะ มาปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ ข้าวโพดที่ใช้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ได้ทุกข้าวโพดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหวาน ข้าวโพดข้าวเหนียว หรือว่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็สามารถที่จะนำมาทำขนมข้าวปาดได้ค่ะ นำน้ำเปล่านะคะ เพื่อนๆจำนวน 300 กรัมค่ะ เทลงไปผสมในข้าวโพดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการปั่นข้าวโพด โดยปั่นต้องปั่นให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราปั่นข้าวโพดจนละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวโพดค่ะ มาทำการกรองกากใยออกนะคะ โดยคั้นเอาแต่น้ำข้าวโพดค่ะ ซึ่งเราก็จะได้น้ำข้าวโพดลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำข้าวโพดของเราค่ะ ไปทำการกวนนะคะเพื่อนๆ โดยนำส่วนผสมต่างๆนะคะ เทลงไปผสมในน้ำข้าวโพด แล้วก็ทำการกวนต่อไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เทส่วนผสมต่างๆลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการคนน้ำข้าวโพดนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าการกวนนะคะ จนกระทั่งน้ำข้าวโพดนะคะ มีลักษณะเหนียวหนืดลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าได้น้ำข้าวโพดลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เราสามารถที่จะนำไปเทใส่ลงในพิมพ์ได้เลยนะคะ แบบนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ เทขนมลงในพิมพ์ที่เตรียมเอาไว้ แล้วก็ทำการเกลี่ยขนมให้ทั่วก้นพิมพ์เลยนะคะ นี่คือขนมข้าวปาดของเราค่ะเพื่อนๆ สีเหลืองคือสีของข้าวโพดสีจากธรรมชาติค่ะ วันนี้เราจะทำกันทั้งหมด 3 สีนะคะ เพื่อให้ขนมของเรามีสีสันค่ะ โดยเราจะใช้ดอกอัญชันนะคะ แล้วก็สีของน้ำหวานนะคะ ที่มีสีแดงนะคะ เข้ามามีส่วนผสมค่ะ ซึ่งวิธีการทำนะคะ ก็ทำเหมือนกับวิธีการแรกเลยนะคะ เพื่อนๆ เพียงแต่ว่าเราจะใช้สีเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ สีที่ 2 ที่เราจะทำนะคะ คือสีที่ได้จากดอกอัญชันนะคะ เพื่อนๆ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะนำดอกอัญชันนะคะ เข้าไปปั่นผสมรวมกับข้าวโพดด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการให้ขนมของเรามีสีเข้มขึ้นนะคะ เราก็จะใส่ดอกอัญชันเยอะหน่อยค่ะ แต่วันนี้เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆ ปั่นผสมรวมกันกับข้าวโพดได้เลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการกรองกากใยค่ะทำลักษณะเช่นเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อเรากวนขนมของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำขนมของเราค่ะ มาเทใส่ลงในพิมพ์นะคะ เททับขนมในชั้นแรกอะค่ะ เป็นชั้นที่2นะคะ นี่คือสีจากดอกอัญชันค่ะ เกลี่ยขนมให้ทั่วพิมพ์ทำลักษณะเช่นเดิมนะคะ สีที่3นะคะเป็นสีที่เราได้จากน้ำหวานที่มีสีแดงนะคะ เพื่อนๆ เมื่อเรานำมาปั่นผสมรวมกันกับข้าวโพดค่ะ ก็จะได้สีลักษณะแบบนี้ค่ะ สีนี้นะคะเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำหวานนะคะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพักขนมให้เย็นตัวลงค่ะ เพราะเมื่อขนมเย็นตัวลงเนื้อขนมของเขาก็จะแข็งตัวขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ เมื่อขนมเย็นตัวลงแล้ว เราก็จะนำขนมของเราค่ะ ใส่ในตู้เย็นนะคะ เพื่อให้เนื้อขนมของเขาอะค่ะเซ็ตตัวดียิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจึงจะนำขนมของเราออกมารับประทานนะคะเพื่อนๆ นี่คือขนมข้าวปาดของเรานะคะ ขนมที่ทำจากข้าวโพดค่ะ เป็นขนมที่ทำกินเองได้ง่าย ๆที่บ้านเลยนะคะ มีวัสดุแล้วก็อุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างเองค่ะ สูตรนี้จะออกหวานนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบหวานให้ลดปริมาณน้ำตาลลงสำหรับสีสันนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะประยุกต์ได้เลยค่ะ ว่าเพื่อนๆชอบสีสันแบบไหนนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ